ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะที่ผมได้ทำการเอา ไอ ดี ไก่เนี่ยไปทำการแจกค่าหัวนะครับนะให้กับคนในเซิร์ฟปกตินะครับผมนะก็มีคนน้องคนนึงเนี่ยบอกมาว่าอยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเอา ไอ ดี เนี่ยไปล่าค่าหัวผมนะซึ่ง ไอ ดี เนี่ยนะครับผมนะมันเวลไม่ตันนะครับแล้วก็ฮาคิสังเกตเนี่ยไม่ตันด้วยผมนะก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนะโอ้โหบอกเลยว่าผมอาจจะแบบโดน nerf ไปเลยอ่ะเนาะจากคนที่แบบค่าหัวยี่สิบห้าล้านแล้วมาเล่น ไอ ดี ไก่เงี้ยผมอาจจะแบบมีตายบ้างอ่ะเออนะครับเวลก็ไม่ตันนะฮาคิสังเกตก็ไม่ตันด้วยนะครับผมนะอ่ะไม่เป็นไรเพื่อคนดูทุกคนนะครับผมก็จะเล่นให้นะครับผมนะอ่ะก็ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับนะใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกๆการกดไลค์และก็กดติดตามนะครับนะขอบคุณครับผม
Maru Shop บริการเติม Robux แบบ วี ไอ พี Server กับ ไอ ดี Pass บริการกดผลและ game pass map Blox Fruits และก็กดเพจแมตช์ All Star Tower Defense อีกด้วยนะครับ ถูกขนาดนี้ก็รีบไปใช้บริการกันสิครับ แบร์ช็อปร้านของหมีแข็งบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits มีกดเพจ All Star และก็รับฟาร์มราคาถูกด้วยนะครับ สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย
อีดิทไหมช็อปร้านรับฟาร์มโนหนึ่งบอกเลยว่ารับฟาร์มหลาย map มากอยากได้ map ไหนทักไปเลยครับนะแล้วก็ยังมีรับกดผลปีศาจอะไรต่างๆด้วยนะครับนะบอกเลยว่าร้านนี้ครบเครื่องนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยบอนโวช็อปบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass แล้วก็ยังมีกดของ rate แปดไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจเพชร All Star แล้วก็ game pass แบบ Blox Fruits นะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคครับมาครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะครับนะมีแค่ดาบชูซุยนะครับนะคาบูชาผลหนวดดำก็ awake แล้วล่ะนะครับนะแต่ว่าเวลเนี่ยสังเกตได้เลยว่าไม่ตันนะครับนะหากที่สังเกตเนี่ยคือแบบไม่ตันได้ไหนไหนไหนชื่อรายชื่อเขาหายไปแล้วเนี่ยนะครับมองแบบไม่ทั่วถึงด้วยนะครับโอเคมีคนเล่นผลมังกรได้มาโอเค เดี๋ยวเรามาลอง เซิงคลิปนี้กันดูดีกว่านะครับนะอ่าเรามาลองเซิงลองเซิงในเซิร์ฟนี้กันดูดีกว่าไป นะครับ ไหนมีใครแบบนี้บ้างเนี่ยครับมองแบบไม่ทั่วถึงแล้วนะครับแค่แบบห่างจากระยะแป๊บเดียวเองอะ มานี่เลยเปิดนี้ก่อนเลย เอ้าเฮ้ยหลบหลบ มานี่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  นี่เลยอ้าวคนนี้ no reward <laughs> โอ้โหผมก็นึกว่าไอ้นี่นะครับเอ้ยคนนี้ล่ะ โอ้ยคนนี้คนนี้สู้ได้แน่นอนคนนี้มานี่เดี๋ยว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  อาจจะสู้ลำบากหน่อยนะครับมองไม่ค่อยเห็นด้วยฮาคิมันไม่ตันนะ โอ้โอเคครับทุกคนตอนนี้ย้ายเซิร์ฟมาแล้วนะครับนะก็เจอ เซิร์ฟเอ่อหกล้านด้วยนะครับนะหกล้านแล้วก็สี่ล้านนะครับสี่ล้านมารีนนะอ่าก็ผมมองได้ไม่ทั่วถึงว่าเอ้ยโอ้โหเขาเล่น เล่นโพด้วยเล่นโพเล่นโพ สู้ได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับลองดูก่อน เวลไม่ตันด้วยนะท่านผู้ชม เออเวลไม่ตันด้วยนะครับมา เดี๋ยวเรามาลองดูซิเปิดไอ้นี่ก่อนเลย เอ้า no reward อีกแล้วท่านผู้ชมอะไรวะ ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะครับเนี่ยคนที่เขาแบบ no reward นะท่านผู้ชมเพราะว่า คือเขาไม่ได้ฆ่าหัวฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ โอ้คนนี้ผลแสงไว้ไม่ตามดีกว่านะครับ โอ้คนนี้คนนี้ใช่สี่ล้านอ๋อฟุกจามินอ๋อสี่ล้านคนนี้ฟุกจามินได้ผลคนนี้ผมรู้จักอยู่ อยู่ clan เลยว่าฟุกจามิน <laughs> เท่าที่ผมรู้แหละน่าจะแบบ clan ดังๆแหละนะครับเอ้ยเอ้ยโพโพโพยังไงยังไงจะสู้เปล่าสู้เปล่า สู้ไหมคนนี้สู้ไหม ยังไงเล่นเล่นโพ โหโพด้วยสเต็ปด้วย ยังไงล่าใครล่ามันเปล่าหรือยังไงสู้ไหม จะสู้ไหมมีหวั่นๆอยู่นะผมเวลไม่ตันด้วยท่านผู้ชม เออโดน combo ทีเดียวเดี้ยงเลยนะแล้วค่าหัวเขาแบบหกล้านประมาณเนี้ยนะครับผมโอเคย้ายแล้วย้ายอีกแล้วก็เจอเซิร์ฟห้าล้านอีกแล้วนะครับนะคนนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเชิงดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะไหวไหมเซิร์ฟนี้ นะครับคนนี้เล่นเฮ้ยมาลีนได้มาลีนสามล้านเก้ามาเราสู้เลยดีกว่ามา มาเรามาสู้เลยดีกว่าเวลไม่ตันด้วย อันนี้ยังไง อ๋อเขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่เขาหนึ่งหนึ่งกันอยู่ หนึ่งหนึ่งกันอยู่ใช่ป่าวะ อ๋อใช่หนึ่งหนึ่งกันอยู่โอเคโอเคงั้นเราไม่ยุ่งงั้นเราไม่ยุ่ง ตอนนี้มีสามล้านเข้ามาครับมีการบวกกันแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับเดี๋ยวเราเข้าไปรัดดีกว่า เอ้ยรัดไม่สำเร็จว่ะท่านผู้ชมคนนี้เอ้ย อ๋อเขาหลุดเกมครับคนนี้เล่นผลได้ ผลได้งี้อันตรายมากเลยนะ เฮ้ยเขาจะสู้คนนี้ผลได้เขาจะสู้ครับ ได้เลยผลได้สู้ใช่ไหมโอเคได้มา ในที่สุดเราก็เจอคนสู้ด้วยแล้วนะครับ ยังไงยังไงพ่อหนุ่ม ไหนจะดูดูเซิงไหมดูเซิงไหมยืมคำพี่ซันหน่อยกันดูเซิงดูเซิง โอเคดูเซิงหน่อยไหมดูเซิง ดูเซิงดูเซิงโอ้มีเคมีโซโอ้เดี๋ยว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  ไอ้ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ร้ายโอ้โหไอ้ไอ้หมอนี่เล่นโพโอ้โหโคตรร้ายนะผู้ชมมันลาดเลยว่ะไอ้หมอนี่มันร้ายมันร้ายไอ้หมอนี่ร้ายไอ้หมอนี่มันร้ายเล่นโพน้ำแข็งและร้าย โอเคเล่นโพและร้ายเล่นโพและร้าย โอ้โห น่ากลัวน่ากลัวผมเวลไม่ตันด้วยผมตายนะถ้าเกิด เจอแบบอย่างนี้ ไอ้นี่มันร้ายนี่มันร้าย ไอ้นี่มันเล่นโพแล้วมันร้ายร้ายเหลือเกิน แหมเมื่อกี้ไม่งั้นแบบผมไอ้นี่ละได้เปรียบแล้วโอ้ยผมโอเค ผมห้ามเล่นพื้นบ่อยเกินไปไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย เดี๋ยวซวยแน่ โอ้ผลได้ผลได้ไล่ตูดเลยผลได้ไล่ตูด ผลได้ไล่ตูดครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โหอุ้ยน้ำน้ำน้ำเน้นๆเลยน้ำเน้นๆเลยโอ้โห โอ้โห เอ้ยโอเคโอเคแบบนี้พอยุทีอยู่ นี่ยัดไปเลยโอ้โหไม่ไม่ยัดตอนนี้วะ ผลได้ก่อนก็ได้มาผลได้โอ้ผลได้ ผลได้หลบฮาคิชิบหายละ น่ากลัวน่ากลัวผลได้น่ากลัวอยู่ โอ้โอ้มีการเล็งมีการเล็งมีการเล็ง มีการเล็งซะด้วย ยังไงยังไง สู้กลางน้ำนี่สู้ลำบากมากนะครับลำบากจริงลำบากจริง ไอ้นี่ไอ้หมอนี่มันหาจังหวะครับ แน่ร้ายจริงๆไอ้มาลินนี่หาจังหวะหาจังหวะเหรอ ตายไหมโอ้โหไม่ไม่โดนท่านผู้ชมเสียดายมาก เน่เน่มาแล้วมาแล้วไอ้ตัวร้ายตัวร้ายมาไอ้ตัวร้ายมาแล้วโอ้ยโอ้ยหลบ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 โอเคหลบทันหลบทัน แม่ร้ายจริงๆร้ายจริงๆ เฮ้ย ร้ายร้ายมันร้ายมันร้าย ลงน้ำอีกแล้วเหรอต้องปาบอลนะหาจังหวะปาบอลใส่ครับ เฮ้ยแล้วมีเจ้าทะเลผมเสกไปแล้วแม่ง มันไม่มีเจ้าทะเลครับเสียดายมาก อูปาไม่โดน โอ้ เออตายโอเค เนี่ยหนีลงน้ำดีนักตายซะเออ มาเหลือเหลือแกแล้วผลได้มา เหลือแกแล้วไอ้ผลได้มานี่เอ้ย อืม หวังว่าไอ้ มาลินตัวร้ายคงไม่มาอีกนะ การต่อสู้ครั้งนี้ให้มันจบลงตรงนี้ โอ้ไม่มี skill ต่อ โอ้ติดเห็ดไหมนะเอ้ยชึบ หลบปั๊บแล้วก็ปาดโอ้ไม่โดน ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ผมไม่เคยแบบเปิดกล้องแบบโชว์นิ้วขนาดนี้นะผมตื่นเต้นอยู่เหมือนกันครั้งแรกเนาะนะครับผม โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบถ้าโดนนี่ผมตายนะน่ะ ผมรอ skill ก่อน อ๋อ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 อู้ตายว่ะท่านผู้ชม skill พลาดไปครับไม่เป็นไรครับ เรามาลองกันใหม่สิเจ้าผลได้ สู้มุมแคบไม่ค่อยถนัดครับผมเขาได้เปรียบเยอะเลย มา มาเลยมาเลย อื้อมาเลย โอ้ เขาไอ้นี่ว่ะเขาเข้าว่ะ มามานี่มานี่มานี่ อืม อืม อืมอุ้ยไม่โดนโอ้โดนแต่ว่าไม่ตายท่านผู้ชมเวลผมไม่ตัน โอ้ย stat มันแบบ เฉียดฉิวว่ะ อู้ ยากจริงครับยากจริง เออแบบนี้ โอ้แบบโอ้มาอีกแล้วท่านผู้ชม แม่งอุ้ย มันเฉียดฉิวนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆ โอ้ เฉียดฉิวแบบนิดเดียวจริงๆว่ะ เฉียดฉิวไปนิดเดียว อ๋อโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้ โหนี่เขายื้อเกมว่ะยื้อเกมว่ะ โอ้โดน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  อืมตายสักทีนึงโอ้โห เออแบบมันมีจังหวะหลายช็อตแบบผมไม่นี่นะแบบแต่แบบเวลมันไม่ตันไงท่านผู้ชมนะครับนะเออ stat ดาบมันเลยแบบ nerf ไปนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมตื่นเต้นด้วยเออเปิดนิ้วเล่นครั้งแรกคือแบบเปิดยากด้วยนะครับนะเออเห็นแบบมีคนขอมาเจ้าอีกเหรอ you so good อ๋อโอเคเขาบอก you so good you too ครับผมนะอ่า you too โอเคครับ nice combo โอเคขอบคุณครับอ๋อโอเคโอเคเอ้ยคนนี้เขาเขาชมคนนี้เขาชมคนนี้เขาชมเออนะครับถือว่าดีครับถือว่าดี นะครับผม อ่าก็เขาบอก bye bye แล้วโอเคครับก็ bye bye ครับผมอ่าเอ้ยถือว่าคนนี้มารยาทดีครับมารยาทดีอ่าโอเค เดี๋ยวเรา ไปนี่กันดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปดีกว่าครับโอ้คนนี้ตึงมือมากเลยนะก็ถือว่า respect เขาอยู่เหมือนกันครับผมนะเอ้ยก่อนไปเดี๋ยวเอาเอาสักหน่อยไหมคนนี้เอาสักหน่อยไหม โอ้คนนี้เปิดปิดฮาคิด้วย คนนี้เปิดปิดฮาคิ โอ้เล่นผลสั่นโอเคโอเคผลสั่นผลสั่นได้ step จัดไปสิ โอเคคนนี้ผลสั่นเดสเต็ป โอ้ลืมลืมหลบลืมหลบลืมหลบสึนามิเลย ก่อนไปเดี๋ยวเราเอาสักหน่อยดีกว่า เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยชิบหายละ มีมีตัวร้ายมีตัวร้ายมายุ่งมีตัวร้ายมายุ่งมีตัวร้ายมายุ่ง มีตัวร้ายมายุ่งอีกแล้วท่านผู้ชม ลำบากหน่อยครับ อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอเคได้ผมได้มา ผลสั่นต่อเลย โอ้โอเคโอเคมาผมหลบดีกว่า แรงแรงสึนามิแรงมากผมติดประมาทไปหน่อยครับมา ลุมเซิงลุมเซิงเหรอไม่เขาไม่ลุมเซิงหรอกเขาแบบบวกกันนัวแบบ free for all ประมาณนี้นะครับ ตายซะโอเคเรียบร้อย ครับอ่ะเซิร์ฟนี้เริ่มเหลือน้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเซิร์ฟต่อไปกันดีกว่าครับท่านผู้ชม โหคือแบบมองยากครับทุกคนแบบไม่รู้แบบว่าใครแบบเป็นใครเลยนะอ่ะที่สังเกตมันไม่ตันนะครับ เปิดไหมเปิดโอเคครับเปิดคนนึง ลองเปิดดูไปก่อนนะครับหนีหนีหนีอ่าโอเคเดี๋ยวเราลองตามเข้าไปดูก่อนนะ โอ้สวนสวนโอเคสวนสวน อู้สายผลไหมนี่สายผลโอ้โหแรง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 มากแรงมาก อู้อู้โอ้โหแรงแรงผมจะตายผมจะตาย ประมาทไม่ได้เลยครับ ไอผลสายฟ้านี่คือแบบแรงมากเลยนะ โอ้หนีไปนู่นแล้วครับไวมาก โอเคเรียบร้อยครับ จัดไป ตรงนู้นเขาผลมีผลโอเปะด้วยเหรอ เขาไปกลางรูมอะไรตรงนั้นนี่ ปึ๊บเรียบร้อยโอเค ก็ผมก็ได้ทำการเล่นให้ดูไปแล้วนะสำหรับเอา ไอ ดี ไก่เนี่ยไปล่าค่าหัวนะครับผมนะอ่าก็ ถ้าชอบใจนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับนะผมทำให้แล้วนะครับนะ อยากให้ท่านผู้ชมแบบลองเสนอแบบคอนเทนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะว่าอยากให้ผมไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวผมก็จะลองเอาไปรวบรวมก็ไปคิดดูแล้วก็เอามาทำให้ทุกคนดูกันนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับนะที่สนับสนุนผมมาตลอดนะครับนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับนะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับผม Shiro Kung เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะตอนนี้นะครับบ๊ายบายครับผม